วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Cabbage and Condom นะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เอ่อมีการตกแต่งด้วย condom นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับยังเป็น condom เลยนะครับเอ่อซึ่งร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีเรื่องราวนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ คือเอ่อคุณมีชัยวีระวิทยานะครับ เขาเป็นคนที่เอ่อเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเกิดปัญหาการที่เราคนไทยเนี่ยมีลูกเยอะเกินไป แล้วก็มีปัญหาเรื่องเอ่อโรคเอดส์นะครับเอ่อคุณมีชัยเนี่ยเขาเลยเอ่อพยายามที่จะ ให้ความรู้แล้วก็พยายามที่จะให้คนเนี่ยป้องกันเอ่อการมีลูกนะครับ ให้ใส่ condom กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันเอ่อโรคทางเพศเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเอ่อคุณมีชัยเนี่ยทำงานดีเกินไปนะครับเอ่อทำให้เอ่อ condom หรือว่าคนที่ใส่ condom เนี่ยมีเยอะมากทำให้คนเนี่ยมีลูกน้อยลงนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องผู้สูงอายุเยอะนะครับ คนเกิดน้อยนะครับ ก็กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมาเอ่อร้าน Cabbage and Condom นะครับ ก็อยู่ที่เอ่อสุขุมวิท สิบสอง นะครับ ก็สามารถที่จะมาเอ่ออุดหนุนกันได้นะครับ